สวัสดีครับ ผมธีรชัยวิเศษจังนะครับจากบริษัท Pro Management Thailand จำกัดนะครับ ก็ เล่าเรื่องความประทับใจนะครับที่ได้มาเข้าอบรมหลักสูตรของทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมในครั้งนี้นะครับคือผมโชคดีนิดนึงที่ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมในครั้งที่แล้วนะครับเรื่องของกลยุทธ์การตลาดนะครับรุกรับ เอ อี ซี แล้วก็งวดนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับที่ได้มีโอกาสมาเข้าหลักสูตรในเรื่องของกลยุทธ์งานขายเชิงรุกนะครับสู่ เอ อี ซี นะครับผมก็กราบขอบพระคุณอาจารย์เคอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็พี่ตุ้มนะครับซึ่งช่วยประชาประชาสัมพันธ์นะครับกิจกรรมดีๆของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วนะครับก็มีเพื่อนๆนะครับเพราะว่าผมเองก็เป็นอุปนายกของสมาคมการค้าเครื่องกีฬาเรามีสมาชิกกว่าประมาณร้อยกว่าท่านนะครับแต่เนื่องจากว่าติดภารกิจนะครับหลายท่านก็มาร่วมกิจกรรมแล้วในครั้งนี้แล้วก็ครั้งครั้งนี้ก็มาร่วมกันอีกหลายท่านนะครับผมเข้าใจว่ากิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับประชาชน เอส เอ็ม อี หรือว่าคนไทยนะครับน่าจะได้มีโอกาสการเรียนรู้ซึ่งกันและกันและเตรียมความพร้อมนะครับก่อนที่ประตู เอ อี ซี จะถูกเปิดออกมาอีกไม่กี่วันหรือว่าในปีหน้านี้นะครับแล้วก็ฝากขอบพระคุณด้วยครับทางเรื่องของทาง Super Model นะครับที่ได้ช่วยประชาสัมพันธ์สิ่งต่างๆดีๆเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะระหว่างการสัมมนาหรือว่าหลังจากสัมมนาแล้วนะครับเราก็ยังสามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็เข้าไปดูได้ใน channel พิเศษนะครับของ Super Model นะครับก็ฝากถึงเพื่อนๆนะครับที่จะเข้ามาใน track ของการเชิญอบรมสัมมนานะครับผมว่าดีจริงๆครับเพราะว่าระหว่างเดียวกันนอกจากเราได้องค์ความรู้แล้วจากประสบการณ์ตรงจากผู้เชี่ยวชาญแล้วนะครับจากอาจารย์เคจากพี่ตุ้มนะครับแล้วก็จากเพื่อนๆหลากหลายวิชาชีพนะครับเพราะว่าระหว่างในการทุกท่านเป็นผู้ประกอบการตัวจริงเสียงจริงอยู่แล้วแต่ระหว่างในการแทนที่เราจะต้องไปลองผิดลองถูกด้วยตัวเราเองทำไมเราไม่มารวมกัน gathering ด้วยกันนะครับแล้วก็มาเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมนะครับการที่จะเตรียมตัวรับนะครับแล้วก็ลุกนะครับแล้วก็เดินทางไปด้วยกันผมว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้คงอยู่อยู่ในใจของทุกๆท่านนะครับแล้วก็อยากจะฝากเรียนนะครับ ท่านผอ.นะครับ ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับสิ่งต่างๆที่ท่านได้มอบให้กับพวกเรานะครับเรายินดีที่อยากจะน้อมรับนะครับแล้วก็ความรู้ที่ท่านให้กับพวกเรานะครับเราจะนำไปใช้นะครับแล้วถ้าเราประสบความสำเร็จเราจะมาเล่าสู่กันฟังครับใน เอส เอ็ม อี ของคนไทยครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ